สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาเปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ Healing ฮิลใจ ฮิลใจด้วยไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะใช้ไพ่2สำรับนะคะ เป็นไพ่ Wake Me Up Tarot นะคะ แล้วก็สุขีผู้มีความสุขนะคะสองสำรับในวันนี้นะคะ โดยที่วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะเปิดไพ่ในหัวข้ออะไรก็ให้เป็นไปตามที่ไพ่ อยากจะบอกแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะหน่อย ทุกคนเชื่อไหมว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการทำคลิปเนี่ยคือการคิดหาหัวข้อ คิดหา topic คิดหาหัวเรื่องว่าจะถามอะไรดี หรืออะไรดี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หน่อยก็จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ได้มาบอกมากล่าวดีกว่าว่ามีสิ่งไหนที่อยากที่จะบอกจะกล่าวนะคะ ให้กับเรา โดยที่วันนี้นะคะ หน่อยก็จะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตให้หน่อยได้เป็นสื่อกลางในการเป็นคน สื่อสารนะคะ คนกลางในการอ่านนะคะ อ่านไพ่เพื่อที่จะสื่อสารให้คนที่มาพบเห็นคลิปนี้ ว่ามีสิ่งไหนที่ครูบาอาจารย์ อยากจะบอก อยากจะกล่าว อยากจะแนะนำหรือคอย เตือนนะคะในบางอย่างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหน่อยจะขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ของคนที่พบเห็นคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะ เปิดนะคะ ไว้แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนมันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อ่านรวมๆกันไปได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนที่ส่ง Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ มันจะมีเครื่องหมายหัวใจแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ดอลลาร์ค่ะ มันเป็น Super Thanks นะคะ ค่าขนมต่างๆที่ส่งมาให้ ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนทุกๆช่องทางนะคะ ส่วนใครที่ติดต่อดูดวงก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้ หน่อยคิดว่าหลังเมษานี่น่าจะไม่แน่นแล้วแหละนะคะ เพราะช่วงนี้งานประจำหน่อยค่อนข้างแน่นนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า หัวข้อในวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอยากจะกล่าวอะไรกับเรานะคะ ข้างบนหน่อยจะขอ5ใบนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็5โอ้โห มาใบแรกก็ Queen of Cup แล้วก็ The World วิ่งเข้าเส้นชัยเลยอะนะคะ เส้นทางแห่งความสำเร็จเนาะทุกคน นะคะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ได้อะโทษที อันนี้หน่อยยังไม่ได้เอาเลยเดี๋ยวหน่อยเอาก่อน อ่ะทุกคนคะเดี๋ยวหน่อยขอ5ใบก่อนนะ 1 2 3 4เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ต้องบอกไว้เลยว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนใครที่ทำงานอยู่ข้างนอกก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าอากาศช่วงนี้อากาศไม่น่ารักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะคะ ได้ดูแลตัวเองกันอย่างดี แล้วก็แมสก็ยังใส่อยู่นะคะสำหรับคนที่อยู่ในแมสเนี่ยมันไม่ใช่ป้องกันแค่โรคนะทุกคนมันป้องกันฝุ่นละอองค่า PM ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงด้วยเนาะ นะคะ โอ้โห การประสานงานอันนี้ครอบครัวมาเลย วันเกิดทางสามแพร่งควบคู่กับ Ten of Swords สิ่งใหม่ โอ้โห พลังงานวันนี้ ขนลุก เป็นที่รู้จัก The World เป็นที่รู้จัก Page of Pentacles การเริ่มต้นการเรียนรู้การมี passion นะคะ การอยากแล้วก็สิ่งใหม่ การเรียนรู้กันสิ่งใหม่นะคะ ความกดดันนะคะ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาการพบเจอเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจทุกคน Three of Pentacles สามเหรียญคือการเริ่มต้นการ พัฒนาหรือการเรียนรู้การปฏิสัมพันธ์ หรือการทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ ก็เป็นครอบเป็นครัว The World เป็นที่รู้จัก โอ้โห เดี๋ยว ทุกคนคะใครที่ได้เห็นคลิปนี้หน่อยบอกเลยว่า ไม่มีความบังเอิญ หากทุกคนได้ฟังหน่อยอ่านไพ่มานะคะ สักพัก เนี่ยหน่อยเพิ่งรู้สึกว่าการที่เราใช้ไพ่ทาโร่นะคะไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะคะที่มี 78 ใบนะคะ มีพวก ดาบ มีไม้ มีเหรียญ มีถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ กับไพ่ Oracle ไพ่ Oracle คือการอ่านเนื้อหาอ่านตีความหมายโดยภาพ โดยความรู้สึก โดยเซนส์ โดยสี โดยบริบทนะคะ แล้วทีนี้หน่อยเอามาอ่านนะคะ โดยที่หน่อยจะใช้ไพ่ Oracle เป็นตัวขยายไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งทุกคนพอเปิดออกมา โอ้โห ยังนั่งขนลุกอยู่เลย ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ มีการสามารถที่จะ เรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะลุก ขึ้นมาเองได้ด้วยกำลังภายในของคุณนะทุกคน โอ้โห Queen of Cup คือคนที่อยู่ในจุดที่สามารถที่จะรีเซ็ตความรู้สึกความคิดภายในใจของตัวเองได้ด้วยตัวของตัวเอง แต่ทุกคนคะไพ่นี้ได้ไพ่นี้มาขยาย ชนะมารโอ้ขนลุกอีกแล้ว <laughs> ให้นับว่าหน่อยพูดคำว่าขนลุกกี่ครั้งทุกคนคะ ขึ้นมาใบแรก พละกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว สิ่งที่คุณเคารพ สิ่งที่คุณเพียรพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเห็นอันนี้ไหมคะ เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์อยู่เบื้องหลัง และคุณก็สามารถที่จะประสานเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับท่านได้ อยู่ในวงล้ออยู่ในวัฏจักรเดียวกัน เพราะว่าท่านก็เป็นองค์สีทอง สีทองคือ บารมีอำนาจความศรัทธาความเชื่อนะคะ ความสิริมงคล แล้วคุณก็ใส่เสื้อสีเหลืองทองกำลังพนมมือ จิตใจแน่วแน่ หมายความว่าอะไรคะทุกคน สองใบนี้มาขยายยิ่งอ่านยิ่งขนลุกค่ะ Queen of Cup Cup คือถ้วย คือความคิด ความรู้สึก นะคะ แล้วเป็นถึง Queen คือราชินี แล้วมีพู่กันในมือ วาดภาพแต่งแต้มชีวิต แต่งแต้มสีสัน ด้วยความรู้สึกที่เป็นสุข ความรู้สึกจากภายใน ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคุณสามารถแต่งแต้มได้ด้วยสองมือสองเท้าสองเท้า สองเท้าหนึ่งความคิดนะคะ สติปัญญาของตัวคุณเอง นั่นหมายความว่านะคะสองใบนี้มาขยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเอาไว้เลยว่า เส้นทางชีวิตของคุณที่ผ่านมา คุณทำมันมาได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกเสมอเลยก็คือ เพราะความคิด เพราะสติปัญญา เพราะสติสัมปชัญญะ เพราะความที่คุณเป็นคุณความแข็งแกร่งในตัวคุณน่ะที่ทำให้คุณมายืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าท่านมั่นใจ ในความคิดในสติปัญญาศักยภาพ การตื่นรู้ เซนส์สัญชาตญาณหรือแม้แต่กระทั่งท่านมั่นใจว่าเส้นทางที่คุณจะเลือกหลังจากเนี้ย คุณจะเลือกด้วยความถูกต้อง ไม่ผิดที่ผิดทาง ไม่ผิดทิศ ไม่ไปในทางเสื่อม เพราะทุกคนเห็นอะไรไหม นี่มือสีดำที่เหมือนกำลังจะเข้ามา เหมือนกับมาก่อกวนสติ มาก่อกวนให้คุณวอกแวก มาดึงมาฉุดรั้งให้คุณไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ท่านนะคะ มองดูคุณอยู่ห่างๆ คุณกำลังใช้สติปัญญากลั่นกรอง ใช้สมาธิ ใช้ความยับยั้งชั่งใจนะคะ ในการที่จะคิดที่จะทำอะไร เห็นไหมคะทุกคนสองคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายสองคนนี้เหมือนกันตรงไหนคะกำลังหลับตาคิดกำลังหลับตาไต่ตองอยู่นั่นหมายความว่า เส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้ ถึงแม้จะมีสิ่งไหนที่มาดึงมาฉุดมารั้ง ไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องคุณจงจำเอาไว้เลยว่าหลังจากนี้ คุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้เลย ปิดคลิปเลยได้ไหมคะ เพราะมันดีมากๆ ดีแบบดีขั้นสุดนะคะควีนถือถ้วยราชินีถ้วยเนี่ยนะคะ มันเป็นในลักษณะที่เมื่อเราได้เหมือนกับจริง ๆ แล้ว ราชินีถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีจิตใจที่ดี เป็นแม่พระนะคะ ช่วยเหลือ หรือใจอ่อน หรืออาจจะ เป็นคนที่เป็นที่ เมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นทำบุญทำทาน ยอมเสียสละมากมายเพื่อคนอื่น แต่ว่าควีนถือถ้วยเนี่ยเขาก็ยังคุ้มครองปกปักรักษาความรู้สึกจิตใจของตัวเองอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ว่าให้คนอื่น ยอมให้คนอื่น แต่ไม่ save ความรู้สึกของตัวเองนะ คนคนนี้จะเป็นราชินีได้ก็ต่อเมื่อปรับ balance ในชีวิต คือรู้แล้วว่าอะไรใครควรที่เราจะให้ใจ ใครที่เราควรที่จะยอมเสียสละ ถ้าให้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรนะคะ เหมือนกับเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในคนคนเดียวกันน่ะ คุณสามารถที่จะปรับ balance ชีวิตของคุณได้แล้วนะคะ ใส่ชุดราตรีนั่งอยู่บนโขดหิน อยู่ในพื้นที่ที่มีความ สบาย นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเลือกได้แล้วว่าสังคมรอบข้างคุณเลือกที่จะให้เป็นยังไง สิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณจะอยู่ทิศทางไหน อยู่ที่ไหนแล้วมีความสุข อยู่กับใครแล้วมีความสุข อยู่กับใครแล้วมีความสบายใจ อยู่ที่ไหนแล้วไม่มีความสบายใจ คุณก็จะเดินออกมา คุณจะไปหาที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วมีความสุข มีความสบายใจ เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับไปในทิศทางเดียวกัน สามารถที่จะหาคนที่เข้ามาคอย support จิตใจ และคุณสามารถที่จะเป็นที่พึ่งเป็นที่ support จิตใจให้เขาได้ แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ยืดหยุ่นไม่ตึงจนเกินไป มันจะทำให้เรามีความสุข และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่เดินทางสายกลางนะคะ สายกลางในที่นี้คืออะไร ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ทางโลกคุณก็ยังต้องใช้ชีวิต ยังมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย ทางธรรมคุณก็ยังปฏิบัติ ยังสวดมนต์เจริญภาวนา คิดดีทำดีปฏิบัติดีทำในสิ่งดีๆ ที่เป็นไปในทิศทางที่คุณถนัดนะ ไม่ได้หมายความว่าต้องให้คุณมานั่งปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าจงเดินไปในทิศทางที่เป็นเส้นทางของเธอนะคะ แต่ขอให้จงจำเอาไว้ว่ายังมีท่านที่คอยเป็นเหมือน คนที่อยู่เบื้องหลังอะค่ะ เหมือนเป็นลมใต้ปีกคนที่อยู่เบื้องหลัง เพราะการที่เราเดินไปในเส้นทางที่บางทีมันอาจจะมืดมน ไม่มีแสงสว่าง หรืออาจจะลิบหลี่ลำไรอย่างเงี้ยทุกคน หากเรามีคนที่อยู่ข้างหลัง เราจะรู้สึกปลอดภัยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จะบอกคุณเลยว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้ ท่านมั่นใจว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจและเลือกเดินน่ะจะไม่ไปในทิศทางที่ ผิด ไปจะไม่เดินไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าถึงแม้จะมีกิเลส ถึงแม้จะมีผลประโยชน์ ถึงแม้จะมีเรื่องอะไรที่สามารถที่จะมาฉุดรั้งคนไปในทิศทางที่ไม่ดีได้ ท่านก็เชื่อว่าหลังจากนี้คุณจะมีสติตื่นรู้ในการที่จะเลือกเส้นทางหลังจากนี้มากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมา The World จริงๆแล้วอยากจะบอกเลยว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ คุณเข้าสู่เส้นชัย คุณจะสามารถไปถึงฝั่งฝัน คุณจะสามารถทำสิ่งที่คุณ คิดคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้ คุณจะไปได้ด้วยความสามารถได้ด้วยสองขาด้วยพละกำลังของตัวคุณ คุณเห็นอันนี้ไหมคะ คนที่วิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะคะ แผนที่ชีวิตกว่าจะมาถึงเส้นชัยเนี่ยต้องผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย ไปเป็นเส้นทางของรูปโลกอย่างเงี้ย The World ที่แปลว่าโลก The World ที่แปลว่าความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ การมีความสุขในเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง The World มันเป็นในเรื่องของการมีตัวตน การสร้างตัวตนทางโลกออนไลน์ การมีชื่อเสียง การเป็นคนที่ได้รับ การยอมรับนะคะ คือจริงๆแล้วหน่อยจะบอกเสมอว่าการมีชื่อเสียงไม่จำเป็นต้องเป็นโลกออนไลน์อย่างเดียวนะทุกคน มันอาจจะเป็นในเรื่องของการมีชื่อเสียงในวงสังคม การมีชื่อเสียงในกลุ่มคนที่คุณอยู่ การมีชื่อเสียงการเป็นที่รู้จัก การเป็นที่กล่าวขวัญถึงในพื้นที่ที่คุณอยู่ จุดที่คุณอยู่ สังคม สิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่อย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ คุณคือคนที่หลังจากนี้นะคะ คุณจะใช้ทั้งเหตุผลและความสุข ใช้ทั้งเหตุผลความสุขนะคะ ในการที่จะมาใช้ในการตัดสินใจเดินในเส้นทางลู่วิ่งของคุณ แล้วคุณก็จะพาตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างมีความสุข ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย ถึงแม้จะมันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกค่ะทุกคน แต่ The World มาการันตีอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทาง เป็นที่รู้จัก เป็นที่กล่าวขวัญถึง เป็นที่นิยมชมชอบในพื้นที่ที่คุณจัดสรร บางคนอยากจะสร้างตัวตนขึ้นมา เพราะว่าโลกออนไลน์ตอนนี้มันคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การติดต่อ การหาช่องทาง การหาลูกค้าต่างๆ มากมาย หลังจากนี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังเซ็นสัญญา บางคนอาจจะกำลังมีโปรเจกต์ใหม่ บางคนอาจจะกำลัง ทำบางอย่างที่หลังจากนี้มันจะทำให้คุณได้เป็นที่รู้จักของคนเพิ่มมากขึ้น มีชื่อเสียงเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจงเดินไปในเส้นทางหลังจากนี้ที่คุณได้เลือกได้ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วไพ่ตรงกลางต่อมาคืออะไร เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กเหรียญนะคะ มันเป็นเรื่องของอะไร จริงๆแล้วอะเด็กถือเหรียญมันเหมือนกับทุกๆเส้นทางของชีวิตนะคะทุกคน มันไม่ได้หมาย <laughs> มันไม่ได้หมายความว่าเริ่มต้นจากศูนย์แล้วนับ 1 2 3 4 5 ไปจนถึง100เสมอไปนะคะทุกคน บางอย่างบางโครงการบางสิ่งที่เราทำบางทีหากมันไม่ประสบความสำเร็จนะมันก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เพราะ2อันนี้หน่อยรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกัน อ่ะ3อันเลยแล้วกัน คุณเห็นวัฏจักรของชีวิตไหมคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเรียนรู้ใหม่เสมอ เพราะว่าบางเส้นทางอย่างที่หน่อยบอก มันเป็นทั้งประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่ไม่ดี มันมีทั้งเรื่องที่แย่แล้วก็เรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นหลังจากนี้หากมันมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่แย่ ก็ขอให้คุณจงจำเอาไว้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ มันจะเป็นวัคซีน มันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้คุณได้สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้แบบไม่มีความ เจ็บปวด ไม่มีความรู้สึกท้อแท้มากเกินไป เพราะคุณเห็นหมีตัวนี้ไหม ยังหมีนะคะ ก็ยังมีหน้ายิ้มอยู่ ถึงแม้จะโดนปักไปด้วยดาบมากมายก่ายกองนะคะ เส้นทางชีวิตหลังจากนี้นะคะ มันก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้สะดุด มีเรื่องที่ทำให้คุณล้ม มีเรื่องที่ทำให้คุณต้องพักต้องหยุดบ้าง แต่จงจำเอาไว้เลยว่า มันต้องมีการได้เริ่มต้นใหม่ มันได้มีการเรียนรู้ ประสบการณ์ที่ผ่านมา มันจะเป็นเหมือนวัคซีนที่จะทำให้คุณกลายเป็นเด็กที่โตขึ้นมาด้วยความเข้มแข็งนะคะ แข็งแกร่ง มีเกราะคุ้มครองป้องกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อเราได้เรียนรู้ เมื่อเราได้เหมือนกับคัด สิ่งแวดล้อมคัดคนรอบข้างได้เมื่อไหร่ คุณก็จะกลายเป็นคนที่อยู่รายล้อมไปด้วยคนที่มี energy พลังงานเดียวกัน สิ่งไหนที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีก็คัดออกไป สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่คุณต้องได้เรียนรู้ใหม่ เพราะคนที่จบสูงๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะถนัดไปทุกอย่าง คนทุกคนนะคะ มีเส้นทางมีความถนัดที่แตกต่างกัน บางทีคนที่อยู่ใน หุบเขาหรืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีความเจริญเข้าไปยังไม่ถึงอ่ะ บางทีเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญในการที่จะพัฒนาหรือทำสิ่งใหม่ๆในวิถีชีวิตของเขานะคะ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญก็หมายถึงเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ มันมีการ refresh เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิ่งใหม่ๆนะคะ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เนี่ยเป็นการเปิดไพ่ที่มันเข้ากันที่สุดที่สุดเลยอะเป็นคู่กันมากๆเลยอะทุกคน หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่คือการเรียนรู้ใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ จบไปแล้วนะคะ ก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคน หรือบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้ว อาจจะได้อยู่ถึงขั้นที่เรียกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวนะคะ มันก็ต้องได้มีการ refresh มันก็ต้องได้มีการหันกลับมาคุยกันว่า เธอหลังจากเนี้ยถ้าที่ผ่านมาเรามีข้อผิดพลาดอะไร เรามาคุยกันดีไหม เรามาปรับความเข้าใจกันดีไหมแล้วหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันดีไหมว่าหลังจากเนี้ยเราจะเดินไปในทิศทางไหน อะไรที่เป็นสิ่งที่เธอไม่ชอบ อะไรที่เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เรามาปรับมาจูนกันดีไหม เพื่ออะไร เพราะว่ายังไงเราก็ยังต้องเดินไปข้างหน้า เดินเคียงคู่กันไป เรามาปรับกันดีไหมว่าอะไรคือสิ่งที่มันจะทำให้เราอะไปในเส้นทางที่เรียกว่าทางสายกลาง ยืดหยุ่นกัน ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หากเป็นในเรื่องของการปฏิบัติอ่ะหน่อยไม่พูดไม่ได้ หากเป็นในการปฏิบัติที่ผ่านมาคุณอาจจะไปปฏิบัติไปในเส้นทางที่ลองมาเยอะหลากหลาย รู้สึกว่าตัวเองอะอยากทำดีอยากเป็นคนที่ดี เขาก็บอกว่าให้สวดมนต์เจริญภาวนาหรือทำอะไร แต่จริงๆแล้วค่ะทุกคนการทำดีคิดดีทำดี มันไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาวแล้วปฏิบัติอย่างเดียว มันมีเส้นทางการปฏิบัติมากมาย ขับรถอยู่ก็เจริญภาวนาได้ หรือมองเห็นใครที่ตกเดือดร้อน คุณก็สามารถเข้าไปช่วยเขาได้ มันเป็นการทำดีที่มากมาย บางคนมีความรู้ก็เอาองค์ความรู้นั้นมาแบ่งปันให้คนรอบข้าง มันก็คือการทำดีแล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันเป็นการปฏิบัติมาแต่ช้านาน แต่จงพัฒนาให้มันเข้ากับตัวเอง ให้มันเข้ากับเส้นทางชีวิตของตัวเอง บางคนก็อยู่ต่างประเทศ บางคนก็อยู่ที่แสนไกลนะคะ ไม่สามารถที่จะไปตามสถานที่ที่มันเป็นเหมือนกับ ศาสนาของตัวเองได้ แต่เราก็ยังสามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะคะ เป็นคนดีทำดีคิดดีนะคะ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณทำสิ่งดีๆนะคะ มีด้วยกันมากมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้าง เจ้านายอย่างเงี้ย เราก็ต้องได้มานั่งคิดละเริ่มต้นใหม่อะถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันตึงจนเกินไปนะคะ คุณก็ต้องคิดหาหนทางว่าโอเค จะทำยังไงให้สามารถที่จะร่วมงานกับคนอื่น ๆได้ และไม่ทำให้มีผลกระทบต่องานที่เรารับผิดชอบนะคะ แล้วก็ให้ไปในทิศทางที่มันถูกต้องอย่างเงี้ยนะทุกคน มันต้องมีการเรียนรู้ใหม่ มันต้องมีการปรับตัวอยู่เสมอ ทุก ๆ วินาทีเราได้ไปพบเจอคนใหม่ๆ หน้าใหม่ ๆ สังคมใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหากเรายังอยู่จุดเดิม เป็นน้ำเต็มแก้วไม่มีการที่คิดที่จะพัฒนาตัวเอง คุณก็จะไม่มีทางได้พบหนทางใหม่เริ่มต้นใหม่หรอกค่ะ การที่เรามี เส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน มันก็ทำให้เราสามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ สามารถที่จะมาพูดมาคุยกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งใหม่ ๆ มันจะเกิดขึ้นได้เสมอหากคุณรู้จัก ปล่อยวาง วางเขาเรียกว่าวางหน้ากาก วางตัวตนของตัวเองลง วางสิ่งที่ตัวเป็นลง แล้วก็ยืดหยุ่น หัดที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายนะคะ ที่มันมีเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะได้รับสิ่งใหม่ ๆ ก็อย่างที่เขาบอกเนาะการที่เราได้รับประสบการณ์ใหม่ การที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆ มันเหมือนกับมันได้แบบเติมเต็มชีวิตของเราให้มันมีความ มีสีสันชีวิตไม่น่าเบื่อมากยิ่งขึ้นนะทุกคน หรือบางทีเราอยู่กับคู่มานาน หรือว่าเราอยู่กับคนรักมานาน มันไม่มีสีสันเราก็แค่อาจจะแบบชวนกันเดินทางไปท่องเที่ยว หาอะไรใหม่ ๆ ไปตามคาเฟ่ไปหาอะไรอร่อยๆทานอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์ให้ชีวิตคู่หลังจากนี้มันไม่มีความน่าเบื่อ หรือบางคนอาจจะเป็นคนโสดอะถ้าเป็นคนโสดคืออะไร เราก็อาจจะแบบหาทิศทางใหม่ว่าเส้นทางไหนที่จะทำให้เราอยู่ได้โดยที่มีความสุข นะคะ ก็คือการที่อยากที่จะไปพบเจอสังคมใหม่ ลงคอร์สเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้พบเจอผู้คนมากมาย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้เราได้พบได้เจอคนใหม่ ๆ เข้ามาก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ หน่อยบอกแล้วว่าเส้นทางชีวิตของเราอ่ะ มันไม่ได้มีเส้นตรงไปถึงเป้าหมายเลย 0 1 2 3 4 5 แล้วไปถึง100เลยไม่มีหรอกค่ะ มันไม่มีเส้นทางชีวิตของใครที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากไม่มีอุปสรรคปัญหา หากไม่มี โจทย์ หากไม่มีปัญหาเข้ามาให้เราได้แก้สมองความคิดของเรามันก็จะไม่มีการได้พัฒนา มันไม่มีการที่จะได้ใช้ทักษะ skill หรือความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นในเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะ กว่าจะไปถึงเส้นทางมันก็มีทั้งสามมันทางสามแพร่งทางแยกนะคะ มากมาย หรือบางทีเราไม่สามารถที่จะตรงไปได้ เพราะมันเป็นทางสามแพร่งนะคะ มันก็ต้องมีการอ้อม มันมีการลดเลี้ยว คดเคี้ยวนะคะ มันมีอุปสรรคปัญหามากมาย ขอให้คุณจงจำเอาไว้เลยว่าเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ มันอาจจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่ามันก็ต้องใช้อะไร ใช้ความกล้า ใช้ความอดทน มานะพยายาม คุณเห็น สุนัข3ตัวนี้ไหมคะ มาขวางทางคุณไว้อยู่ มันหมายความว่าอะไรคะ บางครั้งเส้นทางชีวิตของคุณจะต้องได้พบเจออุปสรรคปัญหาไม่พอนะคะ ยังต้องได้พบเจอเรื่องราวบางอย่างที่จะต้องได้ขุดเอาความกล้า ขุดเอาความ เหมือนกับขุดเอาความกล้า ความกล้าหาญ เหมือนกับบางคนที่กลัวอะไรบางอย่าง บางอย่างแล้วไม่กล้าเดินต่ออย่างเงี้ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่า จงใช้ความกล้า จงเหมือนกับบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรเกินความพยายามของเรานะคะ เหมือนคนที่กลัวความมืดอย่างเงี้ย ทำยังไงถึงจะทำให้เรากล้าที่จะไปอยู่ในความมืด หรือ ทำยังไงให้เราสามารถที่จะทำให้ตาโฟกัสหาความสว่างได้ หรือคนที่กลัวนะคะ กลัวสุนัขอย่างเงี้ย ทำยังไงถึงจะมีความกล้า เราก็อาจจะต้องถอยหลังกลับมาแล้วไปศึกษาวิธีการนะคะ หรือทำยังไงให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นความกลัว ความเป็น กิเลสต่างๆ ที่มาคอยฉุดมาดึงมาลังให้คุณไม่ไปถึงเป้าหมายเนี่ย ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ นั่นคือจงกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า กล้าที่จะเผชิญกับความกลัว กล้าที่จะลุกขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน ไม่ว่าจะผิดหวังหรือล้มเหลวมากี่ครั้งก็แล้วแต่ คุณจงจำเอาไว้เลยว่าเส้นทางชีวิตหลังจากนี้มันจะมีบททดสอบ ขอให้คุณใช้ความกล้าความเข้มแข็งความไม่ประมาทนะคะและใช้พลังความรู้ของเราเนี่ยแหละ พาตัวเองให้ไปถึงจุดหมาย และเนี่ยเหมือนกับเป็น guideline บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ใช่คนที่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ บางคนมีครอบครัวที่คอย support มีพ่อมีแม่ มีองค์ครูครูบาอาจารย์ มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนคู่คิด มีสังคมที่เหมือนกับอยู่เคียงข้างคุณในเส้นทางชีวิตของตัวเรา หน่อยเชื่อว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังหาคนคนนั้นไม่เจอ หรือเพียงแต่ว่าเรายังรู้สึกว่า เรายังไม่รู้ว่าคนข้างๆเราเนี่ยคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่หน่อยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าการที่คุณหากคุณได้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาแล้ว พื้นฐานความคิดหรือพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราทำให้เรามีความสุขได้อะจุดนั้นมันจะดึงดูดคนที่มีพลังงาน energy มีความคิดมีทัศนคติ มีหนทางมีเป้าหมายใกล้เคียงกับเราเข้ามาในสังคมเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอน เพราะทุกๆคนเกิดมาไม่ได้เดินบนเส้นทางชีวิตด้วยตัวคนเดียวหรอกค่ะ ในเส้นทางถนนน่ะเรายังมีคนมากมายที่เดิน ผ่านกันไปผ่านกันมาอยู่ใกล้กันบางคนก็เดินเข้ามาในลู่ทางเดินของกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ วันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอพบได้พบได้เจอใครที่จะเข้ามาเหมือนกับเป็นการต่อยอดเป็นการระดมสมอง เป็นการคิดเป็นที่ปรึกษาให้กับชีวิตของเราแน่นอนนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณไม่โดดเดี่ยวนะคะ ไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายถ้าบางคนบอกว่า ฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียว ฉันมีความสุขกับการที่ทำอะไรด้วยตัวเอง รู้สึกว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง มันรู้สึกภาคภูมิใจ ก็ขอให้คุณจงรู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณมีความกล้าหาญ คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีการยับยั้งชั่งใจ สิ่งต่างๆที่เขามาล่อที่มาล่อมาหลอกมาลวงคุณหลังจากนี้ขอให้ใช้ เวลาใช้ความคิด ใช้สติปัญญา ใช้การยับยั้งชั่งใจ ให้เลือกทางเลือกที่รู้สึกว่ามันเป็นหนทางที่จะทำให้คุณเจ็บน้อยที่สุด กระทบกับคนรอบข้างน้อยที่สุด หรือทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมาย ถึงแม้ว่าอาจจะช้า อาจจะต้องใช้เวลา แต่ยังไงสุดท้ายแล้ว คุณก็จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน จงเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พลังงานดีมากๆ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่บางคนอาจจะอยู่ในจุดที่มีความสุขแล้ว หาจุดยืนที่เป็นสมดุลให้ตัวเองได้แล้ว รู้แล้วว่าเป้าหมายตัวเองเป็นใคร หรือบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่เคยประสบความสำเร็จ หรือกำลังที่จะหรือต้องกลับมาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ก็ขอให้คุณจงเดินไปในทิศทางที่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่เบียดเบียนตนมากเกินไปทำเท่าที่ไหวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหากณเวลานี้คุณอยู่ในจุดที่เป็นทางสามแพร่ง อยู่ในจุดที่รู้สึกมันหนักมันหนาเหลือเกินชีวิต ขอให้คุณใช้สติปัญญา อยู่กับองค์ความรู้ อยู่กับตัวตน อยู่กับตัวเอง อยู่กับองค์ครูครูบาอาจารย์ หาความสงบให้กับตัวเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะพบนะคะ เมื่อใจเราสงบเราก็จะคิดหาทางออก คิดหาสิ่งที่จะทำไปให้เราได้ไปสู่เส้นทางที่ไปสู่จุดหมายได้อย่างง่าย ๆ แล้วที่สำคัญเลยก็คือ คนรอบข้างนะคะ ใส่ใจคนรอบข้าง ให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง คนที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ ใครที่ยังมีพ่อแม่ ใครที่ยังมีครูครูบาอาจารย์อยู่ กลับไปหาท่าน กลับไปให้ความสำคัญกับท่าน กลับไปเป็นเหมือนกับไปทำให้ท่านมีความสุขอะค่ะทุกคน เพราะว่ากว่าเราจะโตมาได้ทุกวันนี้นะคะ เรามีท่านที่คอยเป็นคนให้กำลังใจทุ่มเทเพียรพยายามทำทุกอย่างให้คุณกลายเป็นคุณอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับไปตอบแทนบุญคุณ กลับไปอยู่ในที่ที่มีคนที่เขารักคุณจริงใจกับคุณแบบ100%เนี่ยนะคะ ไปอยู่อย่างมีความสุข เพราะว่าการที่เราอยู่กับคนที่เขามีใจ หรือว่ามีความซื่อสัตย์มีความรักเราอย่างแท้จริงอะ่ะมันเหมือนกับการที่เราได้ปลดบ่วงพันธนาการ เหมือนกับการที่เราได้ไปรีแลกซ์ปล่อย จอย ปล่อยใจ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องอยู่ในจุดที่มันมีความกดดัน อยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยคนที่แบบ สังคมที่มีแต่กัลยาณมิตรมีพลังบวกอะทุกคน มันก็จะทำให้เรามีพลังบวกในการที่จะไปเผชิญกับโลกภายนอกอีกนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจกับคนที่พบเห็นคลิปนี้ ใครที่ฟังมาถึงตอนท้ายนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่า ชนะมารนะคะ พิมพ์คำว่าชนะมารนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนจบค่ะ บ๊ายบาย